สวัสดีจ้าท่านผู้ชม มาค่ะ กินข้าวกับป้าปูลาววันนี้ วันนี้ป้าปูก็มีเมนูง่ายๆ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้มีเมนูผัดพริกอกไก่นะคะ แล้วก็น้ำชุบลูกขามเปียกเคี่ยวค่ะ ลูกขามเปียกผัดอะ ถึงก็กินกับพริกทอด หน่อพริกทอดสักนิดลาว ผักก็มีอย่างเดียวค่ะวันนี้ ผักคอด อุโลก น้ำชุบถ้วยนี้ใส่เคยนี่นะคะ เนี่ย ใส่เคยหอมนะคะ เคยหอมก็ยังมีจำหน่ายกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังส่งกันตามปกติ ใครอยากกินก็สั่งได้ค่ะ สั่งได้ตามปกติ มาค่ะ กินกันลาว ก่อนกินก็ล้างมือสักนิดลาว เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวกรมอนามัยเข้าค่ะ กรมอนามัยเยอะ ชอบบอกว่าล้างมือแล้วไม่กินข้าว เออ ชอบมาเตือนเพื่อน แต่บ้านตัวเองไม่รู้ล้างไหม พวกชอบยุ่งอะ รำคาญ เขาล้าง เขาผือเขาไม่ล้าง เรากินข้าว ควันคลุ้งๆ เลยค่ะ บางทีถ้วยน้ำตั้งอยู่ข้างๆ นี่ ในคลิปอะ แต่ว่าไม่แล อยากอีแลงอะ อยากอีถาม ก็เลยถามกลับไปว่าแลไม่เห็นนะหน่วยต่าง ถ้วยล้างมือตั้งอยู่ข้างๆ นั้น ทำเท้า กินข้าววะ อ้ำ ร้อน ร้อนค่ะ ตักน้ำชุบอีกเหรอ ร้อนนี่น้ำชุบ วิธีทำก็ไม่ได้ยากค่ะ ง่ายๆ ใส่หัวหอมหัวเทียมเจียว แล้วก็ดีปลี ถึงกับลูกขามเปียก แล้วก็ใส่น้ำตาลผงชูรส เกลือสักนิด แล้วก็เคย แล้วก็เคี่ยวให้แห้งค่ะ หรอยยำน้ำชุบ หอมเคย หอมลูกขาม หอมดีปลีแห้ง ได้เลย วันเที่ยงที่สวีเดนตอนนี้ อีก 10 นาทีตี 12 นี่เรากินกับยอดเทียมก็อร่อยนะ ยอดเทียม ยอดสะเดาอร่อย รสชาติมันก็คล้ายๆ กับน้ำปลาหวานที่เขากินกับยอดสะเดาแหละค่ะ ทำไว้ถ้วยใหญ่เลย ได้กินหลายๆ วันฮิต ผัดพริกหยวกกับอกไก่ แคบกินแต่เดี๋ยวออกไปทัศนาจรละค่ะ วันนี้วันเสาร์ แดดดีกันวันนี้ เดี๋ยวป้าปูจะออกไปหาถ่ายรูปดอกไม้ต้นไม้ตะกี้ล่ะ เรียกว่าอยู่บ้านทั้งวัน ไม่ได้ออกไปไหนค่ะ ฝนตกของเรียกว่า ฝนตกแข่งกับบ้านเขา ตกไม่ได้หยุด หายร้อยน้ำชุบนี่ ท่านผู้ชมนะ ใครอยากกินลองทำเลยนะ อย่าลืมใส่เคยหอมนะวะ เคยหอมนี่ทำให้น้ำชุบหรือแกงทุกแกงอร่อยค่ะ รสชาติกลมกล่อม ไม่คาว ไม่เค็มจัด รสชาติกลาง ซื้อไปแล้วไม่ต้องไปแยกเคยค่ะ ไม่ต้องไปแยกเคยน้ำชุบหรือเคยแกง ปุกเดียวทำได้สองอย่าง ทั้งแกงทั้งทิ่มน้ำชุบ รับรอง ไม่มีกร่อย อร่อยค่ะ บายป้าปู ร้อน ต้องเติมข้าวแล้วตัวเดียว รู้เลย ต้องกินข้าวให้เอมซะก่อนค่ะ ก่อนที่ออกไปข้างนอก เพราะว่าไปข้างนอกมันจะยังไรกินบ้านเขา มีแต่แฮมเบอร์เกอร์ มีแต่ฮอทดอกไอ ไม่ได้แรง อีไปแวะข้างทางกินก๋วยเตี๋ยวผัด กินก๋วยเตี๋ยวน้ำก็ไม่ได้ เสียงสามีหลับไหมอ่ะ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ ฮัลโหล ไม่มีสัญญาณตอบรับ <laughs> สงสัยไม่ได้ยิน บายบายก่อนแล้วค่ะ ไปเติมข้าวก่อน